เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พาชมรถเข้าใหม่มี Accord นะ มี Altis ประมาณ 8 คัน มี Vios นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Mid ตัว High ผ่อนนะครับ เริ่มต้น 5,000 นะครับ Vios ผ่อนเริ่มต้น 5,000 และคันนี้สีขาวทะเบียนสวย 47 เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ผ่อน 6,900 เองนะ ปี 18 ครับ แล้วก็มีปี 19 คันนั้นจอดอยู่ไม่หลักหมื่น เพิ่งเข้ามาใหม่ ผ่อน 7,400 สนใจดูให้จบนะ ผมพาดูรถเข้าใหม่นะ Vios Altis Accord ทุกคันที่เข้ามาเมื่อวานที่เพชรยนต์สนใจดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ ช่วงนี้รถอัลติสรถ Vios นะครับทยอยเข้ามาเยอะเลยเมื่อวานนี้นะ เข้ามาประมาณสัก2เทรลเลอร์นะ มีทั้งอัลติสมีทั้ง Vios นะครับใครอยากได้สีขาวเข้ามาแล้วสีขาวทะเบียนสวยนะ ทะเบียนให้ทะเบียนนี้ไปเลยไม่ได้เอาคืนนะครับ47 นะครับ เดี๋ยวพาพี่ๆรับชมอย่างแน่นอน เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างเลยนะครับ แล้วก็มีพวกปี 19 นะ อย่างคันนั้นจอดอยู่สีบลอนด์ปี 19 นะครับ ไมล์แค่ 94,000 439,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,400 ตลอดสัญญานะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะครับ อยากได้นะครับ รถมือ 2 สักคันนะ นึกถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับ มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดและคัดเกรด A เข้ามา อันนี้เราให้ดูแบบสภาพดิบๆเดิมๆแบบแรกรับนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยพาพี่ๆรับชมนะ จะเน้นเป็น Altis กับ Vios นะ แล้วก็มี Accord บ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับเดี๋ยวผมพาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ หลายๆท่านถามถึงนะครับ แล้วอยากได้นะ สีขาวมาหรือยังปี 18 ปี 19 นะครับ เลขไมล์ของไม่เกิน 150,000เข้ามาแล้วคันนี้นะครับ เลขไมล์130,000ราคาดีด้วยนะ สีขาวปี 18 รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางนะครับ 1.6 รุ่น G คันนี้ราคาเพียงแค่ 400,000 กับอีก 9,000 ย้ำนะ 400,000 กับอีก 9,000 เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางนะครับ สวยๆแบบนี้ทะเบียนผมให้ทะเบียนนี้ไปเลย 47 นะจำง่ายจอดที่ไหนจำได้แน่นอนนะครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางนะครับ ประวัติศูนย์แท้ 100%เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพ ให้ดูแบบสภาพแรกรับสังเกตนะ อันนี้คือยังไม่ล้างเลยนะครับนี่ฝุ่นนะครับสังเกตดูนะฝุ่นเยอะมากนะเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้าเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ประมาณสัก5 โมงนะครับ ช่างยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ให้ดูแบบสภาพดิบๆเดิมๆแบบแรกรับนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 กว่าๆตลอดสัญญาย้ำผ่อน 6,900 ตลอดสัญญานะ สวยน่าใช้ 1.6 รุ่น G มาเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปรับชมนะครับโคมไฟ multi-reflector นะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ล้างนะสภาพโอเคนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับไฟ daylight นะมีให้กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยโครเมียมสภาพดีสภาพเดิมนะครับอ่ะกระจกเช็คกันก่อนกระจกของเดิมของแท้โตโยต้านะครับคันนี้ซื้อได้แน่นอนนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวประวัติศูนย์กุญแจวางไว้อยู่มาเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปรับชมภายในนะสำหรับคันแรกนะที่มันเข้ามาใหม่กุญแจเป็น Smart Entry แล้วภายในนะครับเป็นสภาพแรกรับยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะครับยังไม่ได้ทำสปารถนะเลขไมล์136,000นะราคาเป็นแค่400,000กับอีก 9,000นะครับได้ push start แบบนี้แล้วด้วยนะ สภาพดีแน่นอนนะใครอยากได้นะครับเอาติสสักคัน ผมแนะนำคันนี้นะครับแนะนำคันนี้สีขาว ด้านหลังมีแอร์แบ็กนะครับ2ใบด้านหน้ามีแอร์แบ็กให้อีก 5 ใบมาใครอยากได้นะ ทักไลน์หาผม ID PEK152 นะครับ เดี๋ยวผมส่งรูปรถให้ดูเพิ่มเติมสำหรับคันแรกคันนี้ รับรองว่ามาเร็วไปเร็วนะ คันที่แล้วนะครับไมล์130,000เหมือนกันปี 18 เหมือนกันนะ400,000กับอีก 10,000นะ401,000นะคันนั้นรู้สึก ไม่ถึงวันนะคลิปลงนะครับ ก็ไปแล้วนะครับใครอยากได้คันนี้ทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ มาดูคันที่ 2 คันต่อไป คันนี้ไฮไลท์ไม่แพ้กัน ใครกำลังมองหานะครับ Vios ไมล์หลักหมื่น แนะนำเลยคันนี้นะครับ Vios 1.5 รุ่น High นะ ตัวท็อปปี 19 ปลายปีจด 20 นะครับ ปี 10ตัว High มันคือท็อปสุดนะ สมัยก่อนเขาเรียกว่า S Plus ใช่ไหมหาถ้าเป็นโฉมนะปี 19 ขึ้นไปจะเป็น Last Minor Change ของ Vios นะ เขาจะเรียกว่าตัว High กุญแจจะเป็น Smart Entry แล้วนะ เป็นเซ็นเซอร์ เป็นรีโมทแบบนี้นะครับ เปิดท้ายได้นะ แล้วก็ฟังก์ชันหลักๆ เขามีครบเลยนะครับ อ่ะ ต้องบอกก่อนมีกล้องถอย มีจอทัชสกรีนนะครับ มีกล้องถอย มีจอสกรีนแบบเดิมๆโรงงานนะ โคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มีไฟ daylight ให้ถึง 2 จุดนะ เป็นตัว L ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะ ตรงนี้สตาร์ทรถติดเลยนะสำหรับ daylight นะ ตรงนี้นะครับ ต้อง central lock ทำงานหรือวิ่งสัก 15-20 ขึ้นไปปุ๊บ daylight จะติดเองปิดได้นะครับ แต่เขามีให้แล้ว โคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ กันชนหน้า นี่เป็นสีเขาเรียกว่าดำ piano black นะดำเงาเงานะดำแบบ glossy หน่อยๆ ไฟตัดหมอกก็มีให้แล้วนะครับสวยสมบูรณ์ตัวท็อปสุดของ Vios นะ ป้ายแดงออกมารู้สึกตอนนั้น 700,000 กว่าบาทนะ700,000 กลางๆนะครับ ตอนนี้ 399,000 เลขไมล์80,000นะ ปี 19 ไปปีจด 20 เอาไปใช้งานต่อผมบอกเลยคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นนะของตัว High นะครับ ตัวท็อปสุดตัวล้อนะครับ ได้เป็น 5 แฉกแบบนี้นะครับล้อ 5 แฉกนะครับ 15 นิ้วนะแล้วก็ดิสเบรกมีให้แล้วนะ สวยๆเลย กระจกพับข้างปรับไฟฟ้านะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนี่ข้างในนะครับ นี่ใบประวัติศูนย์ยังอยู่เลยนะเขาเช็คศูนย์มาตลอดนะครับ ได้เบาะหนังนะครับดำตัดแดงแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวท็อปอะมันจะเป็นเหมือนแบบ rose gold เนาะแชมเปญนะออกชมพูชมพูเงาเงาแต่เนี่ยได้เป็นแดงตัดดำนะ ผมบอกเลยว่าสวยนะ ดูเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วนี่เข้าศูนย์มาตลอด คันนี้ไมล์แค่80,000นะ เข้าศูนย์มาล่าสุดรู้สึกจะ70,000กว่าๆนะครับ ตอนนี้ไมล์80,000กว่าๆเพิ่งเข้าศูนย์มานะก็เช็คประวัติศูนย์อะไรเงี้ยตลอดนะครับ สวยซื้อได้ 399,000 บอกเลยคันเนี้ยแป๊บเดียวไปนะครับ ผมย้ำเลยนะคันเนี้ยแป๊บเดียวไปนะ Vios ตัว High ท็อปสุด ป้ายแดงนะครับ700,000กว่าบาทอะคันนี้ป้ายแดงประมาณ7 759 ใช่ไหม ปี 19.20 เราขาย 399 ผ่อน 6,800 นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเทียบกันกับตัวที่ไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นมานะ เครื่อง1,600นะ Dual VVT-i เหมือนกันบล็อกเดียวกันแต่ว่าขนาดรถจะใหญ่กว่านะ คันนี้นะครับ มันจะ400,000กับอีก9,000ฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 กว่านะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะแต่ไอ้คันซ้ายเนี่ยป้ายแดงมันแพงกว่าประมาณสักแสนนะแพงกว่าแสนนิดๆนะครับแต่มือสองเนี่ยมันก็เก่ากว่าปีนึงใช่ไหมปีกว่าๆนะมันก็จะประมาณนี้นะครับต่างกันนิดหน่อย2คันนี้นะครับลองเทียบกันดูนะใครชอบรุ่นไหนนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่รถสวยซื้อได้ทั้ง2คันนะครับผมพาพี่ๆรับชมทั้ง2คันยังไม่ได้ล้างเลยมาดูคันที่3กันคันนี้จะเป็น Vios 1.5 รุ่น E นะครับ 1.5 รุ่น E ไมล์ประมาณ110,000นะ 1.5 รุ่น E คันนี้ปี 17 นะครับไมล์110,000รถในงานปลดระวางเหมือนกันนะครับมือเดียวประวัติศูนย์เหมือนกันแต่ยังเป็นตัวเจนที่มันเป็นแบบปี 17 18อ่ะมันจะเป็นในเรื่องของ เรียกว่า J E ใช่ไหมครับแล้วก็ G แล้วก็ S นะครับแต่เนี่ยมันจะเป็นตัวกลางนะตัว E นะครับเบาะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะยังไม่มีจอทัชสกรีนไม่มีกล้องถอยแต่ราคาดีนะผ่อนประมาณสัก 5,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนสัก 5,000 ต้นๆนะ 5,300 อะไรแบบเนี้ยนะครับซื้อได้นะแล้วก็คันนี้นะครับเป็นตัวโฉมปี 19 แล้วแต่เป็นตัว Entry นะครับตัวเริ่มต้นนะครับมันก็คือตัว E นั่นแหละนะมันก็คือตัว E เนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นปี 19 เนี่ยเขาจะเรียกว่า Entry นะครับ E ก็ย่อมาจาก Entry นั่นแหละนะครับคันนี้นะได้ล้อแม็กแล้วเห็นไหมครับนี่มีล้อแม็กแล้วนะมีล้อแม็ก15 นิ้วแล้วแล้วไมล์นะมันเข้ามา2คันราคาดีทั้งคู่เลยปี 19 นะแต่ราคาเพียงแค่329,000 329ปี 19 คันนี้ไมล์110,000แล้วคันข้างๆนี้ คันนี้ไมล์80,000นะครับราคาเท่ากันใครอยากได้นะตัว Entry นะครับ Vios นะครับป้ายแดงมา 600,000 กว่าบาทนะ 600,000 กลางๆนะตอนนี้นะครับราคาคันนี้เครื่อง 1,500 นะตัว Entry ปี 19 ไมล์80,000 329,000ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 ต้นๆนะครับสนใจก็รีบทักไลน์หาผม 065 951 3374 นะครับคันนี้ก็สวยซื้อได้ทั้ง2คันนะเป็นรถเช่าหมดสัญญาปลดระวางเหมือนกันนะครับเอามาดูคันนี้ไหม3280เดี๋ยวผมต้องเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ3280 3280 คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะเข้ามาเมื่อวานเหมือนกันเดี๋ยวผมเช็คราคาเช็คเลขไมล์ให้ คันนี้ผมดูจากด้านหน้าน่าจะเป็นตัวมิดปี 19 นะผมเช็คจากไฟนะครับแล้วก็ล้อนะครับเป็นตัวมิด เดี๋ยวขอเช็คก่อน3280สักครู่นะครับมือถือโหลด กำลังเช็คราคาให้อยู่นะ Vios นะครับก็ Vios เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็เป็นรถ เก๋งเล็กนะครับที่เป็นเครื่อง 1,500 ยังไม่ใช่ Eco Car นะอัตราเร่งข้อดีของเขาคืออัตราเร่งดีกว่า Eco Car นะครับแต่ก็ประหยัดน้ำมันน้อยกว่าเล็กน้อยนะมันได้ประมาณสัก19 โลลิตร20 โลลิตรแต่ Eco Car ก็ได้23นะคันนี้3280 3280สักครู่นะครับ Vios 3คันนี้ปี 19 นะครับไมล์90,000 369 ตัวมิด คันนี้ไมล์90,000 ตัวมิดเนี่ยมันก็เหมือนตัว G นะในปี 17 18 นะอันนี้มันได้เป็นปี 369 ก็จะผ่อนอยู่มาสัก 6,000 6,100นะผ่อน 6,100นะครับคันนี้นะครับใครสนใจก็ทักไลน์มาได้นะครับได้เป็นสีขาวแบบรถหน่วยงานปลอดศูนย์มือเดียวแน่นอนนะครับนี่อ่ะเขาถอดเบาะไปแล้วนะถอดเบาะไปหนุนนะปีกเบาะพวกนี้นะครับมันจะยวบนิดนึงอ่ะที่ผมบอกนะถ้าเป็นตัว mid นะครับตัวรองท็อปเนี่ยมันจะเป็น rose gold แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว high จะเป็นสีดำแบบเมื่อกี้แต่ได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะเบาะหนัง soft touch เหมือนกันนะครับจอ touch screen กล้องถอยมีเหมือนกันนะครับแต่คันนี้ยังไม่ได้push start นะครับแล้วก็ภายในตกแต่งที่มันจะน้อยกว่านะครับเล็กน้อยนะแต่369นะครับคันข้างๆ 19.20 399 นะแพงกว่า 30,000อ่ะต้องบอกงี้ 30,000 บาทเนี่ยมันคือ 500นะครับ 30,000อ่ะผมให้ trick นิดนึงนะครับสองคันเนี่ยมันจะผ่อนต่างกันนะครับ6,200เนี่ยกับ 6,700 กว่าๆ6,800นะครับมันก็จะต่างกันไม่กี่ร้อยนะครับแต่ก็ได้ไมล์ที่น้อยกว่าหน่อยนะแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปนะครับแล้วแต่พี่ๆเลือกนะครับแต่ถ้าใครชอบเก๋งกลางนะครับนั่งสบายนะไปกัน4คนนะครับหรืออีกหนึ่งข้อนะครับที่ Altis เนี่ยมันดีกว่า Vios ตรงที่ความปลอดภัยมันดีกว่านะครับมันได้แอร์แบ็ก7ใบนะแต่ Vios ได้เป็นแค่คู่หน้าอ่ะก็มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะผมพาดู 5 คันนี้แล้วนะครับสนใจคันไหนก็โทร 0659513374 นะครับยังมี Accord นะมี Altis นะครับอยู่ตรงนี้อีกหลายคันนะให้ดู Accord คันนี้ก่อนปี 17.18 17 ปลายปีนะครับ 2.0 EL นะครับ 2.0 EL Accord สีขาวมุกแบบนี้คันนี้ 599 นะครับ 599,000 ผ่อนประมาณสัก10,000อ่ะผ่อนประมาณสัก10,000ประมาณนั้นแหละนะครับ ผ่อนประมาณ 9,000 10,000ประมาณนี้เดี๋ยวผมขึ้นราคาผ่อนให้นะครับได้เบาะไฟฟ้าแล้วนะครับเบาะไฟฟ้าแล้วสวยน่าใช้นะจอ touch screen กล้องถอยแอร์ดิจิตอลออโต้เลขไมล์160,000นะครับตัว EL 2.0 นะล้อเลอนี่บอกเลยว่าอย่างเท่ นะครับล้ออย่างเท่นะครับอ่ะใครอยากได้นะรถหรูระดับผู้บริหารนะครับ Accord คันนี้นะให้มันไปอีกหนึ่งตัวเลือกของคุณลูกค้านะสวยน่าใช้แน่นอนนะครับแล้วผมยังมี Altis นะครับเดี๋ยวพาไปดูคันนู้นก่อนมี Altis ไมล์90,000สีบลอนด์ใครอยากได้ Altis สีบลอนด์นะครับไมล์90,000เดี๋ยวผมพาดูคันนี้เลยนะนี่มีอยู่คันหนึ่งนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเหมือนกันคันนี้ได้ปี 19แท้ๆผลิตกลางปีนะผลิตประมาณเดือน5นะเดือน June เดือน5นะครับ ทะเบียน 2132 นะไมล์ 94,000 ได้ปี 19 เลย 439,439 ผ่อน 7,400 ตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศรถเพิ่งเข้านะยังไม่ล้างเลยนี่ใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่นะมีใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่แล้วก็นี่นะครับเบาะเบอร์นะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย้วยนะครับนี่รถสวยเพิ่งเข้านะครับใครอยากได้นะ Altis นะครับสักคันหนึ่งนะปี 19 คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับแล้วยังมีคันอื่นๆรุ่นอื่นๆอีกเยอะนะใครสนใจนะครับรถมือ2นะต้องบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่อยากให้พลาดกันไมล์น้อยสุดตอนนี้จะ 83,000นะถ้าเป็นปี 18 นะไมล์ 83,000 ถ้าเป็นปี 19 ไมล์ก็จะอยู่ประมาณสัก ไมล์จะอยู่ประมาณ 94,000นั่นแหละนะครับมี 94,000 มี 97,000อ่ะมาดูคันนี้นะครับคันนี้เลขไมล์ประมาณ 100,000 กับอีก 3,000 เฮ้ยคันนี้ไมล์110,000 4307นะครับเป็นปี19ไมล์110,000 439เหมือนกันนะครับฟรีดาวน์ก็ผ่อน 7,400 ตลอดสัญญานะครับแต่ถ้าเอานะเอาคันตะกี้ดีกว่านะไมล์มันน้อยกว่าประมาณสักหมื่นกว่าโลนะครับแล้วก็คันนี้เลขไมล์100,000กับอีก 3,000 100,000กับอีก 3,000 นะฟรีดาวน์ผ่อน 7,400 เหมือนกัน 439,000 นะครับอัลติสก็มีหลายรุ่นมีหลายคันนะครับ วีออสมีนะครับทยอยเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะเดี๋ยวผมพาดูนี่มีตรงนี้อีกนะครับรถที่พร้อมใช้นะครับอันนี้รอปล่อยนะมาสด้าคันนี้ 200,000 กว่าบาทเป็นรถรอปล่อยลูกค้าคันนี้419ไมล์110,000 419ไมล์110,000ปี18นะครับ419ก็สังเกตนะถ้าไมล์เท่ากันนะปี18กับปี19จะ diff กัน 20,000 บาทนะพี่ๆก็ลอง เหมือนประเมินดูนะว่าอันไหนมันน่าจะคุ้มกว่านะ 20,000 บาทกัน1ปีนะครับแคมรี่ก็มีเข้ามาคันนี้ทะเบียน83นะครับไมล์ประมาณ130,000นะไมล์130,000ปี17นะครับ559ผ่อนประมาณสัก 9,500 นะสนใจรุ่นไหนคันไหนก็โทรหาผมทักไลน์หาผมได้นะครับ0659513374นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับอัปเดตรถเข้าใหม่แบบนี้นะครับสวัสดีวันฝนตกสวัสดีวันเสาร์ที่1นะครับอ่ะเริ่มเดือนใหม่แล้วนะครับขอให้ พี่ๆทุกท่านนะที่ดูช่องผมนะครับก็ประสบความสำเร็จในเดือนนี้นะครับประมาณนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ